คร่าวหงษ์หินนะครับมาถึงบทที่สิบเอ็ดตอนที่สี่แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นการเขียนแบบภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับคือตามสำเนียงกำอู้หรือกำพูดนะครับ คร่าวหงษ์หินนั้นนะครับเป็นค่าวจ๊อยนะครับที่เปิ้นเขียนไว้ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องจ๊อยได้นะครับตามฉบับฉบับ โบราณเปิ้นนะครับ เปิ้นก็เขียนมาอย่างอี้นะครับก็จะต้องจ๊อยไปนะครับลองมาฟังดูเลยนะครับ พอเล็งลงละวงแคว้นนั้นหันตูบตั้ง เลียงยาย ล้วนแต่เข็ดไม้เหี่ยวแห้งเป็นสาย ลายตูบยายพ่องดิบพ่องแห้ง พ่องคำปอเหลืองกันถึงหุ่งแจ้ง พวกยักษ์แดงเหล่านั้น ก็ปากันไปดงไพหลืบจันหาเครื่องอัน พุนจาง เจ้ากำมานน้อยก็จักหงพา ลงสู่ฐานนา ที่หิมตูบตั้ง พอหาคนในคงลืบบัง บัวละเวนแคว่นนั้น ก็บ่หันไผ่สอดก้อยที่สันไปหันแม่เท่ากำมาน นั่งพินิจ อยู่ในสันธาน เฝ้าตูบยักมานคนเดียวอยู่หัน นึกในใจว่าข้าแม่นมัน เป็นแม่นายบอกแก้ว ก้อยเลี่ยงกายเข้าไปหอดแล้ว ทำไทยท่อง ตามลาย ว่าบ้านเหล่านี้ ตูบตั้งเป็นสาย บ่มีคนใจ ไปไหนหมดเสียง มีแต่ยายมามองมนเมียง อยู่คนเดียวป่าไม้ เท่าแก่เล็งหันพระองค์หน่อไทย มีป่าโมดสู้ ยินดี มาอยู่ป่าไม้ ได้ปอสาวปี หนีจากเมืองปลาแหล่งล่าง บ่หันหน้าไผ่ประชาไฟฟ้า ฝูงเจ้าเดียวจาดเจือ ฝูงเจ้าเดียวจาดเจือง